ให้มันควันมันหลุดเลย
<laughs>
ไปให้เอาให้พอมาควันให้เยอะ
มาจูดอันนั้น
ไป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 
อันนี้
เธอจะเข้าใกล้แล้วเดมาจนชุดเด้ออูดเด้อจะให้มันคุ้งเลย
ซูมกล้องเพิ่นเห็นบ่แป้ง
เป็น
มึงย่างเข้าไปหุ่นดูหา เห็นบ่หังนั่นนะ
อูดอูดอูด
เห็นบ่ ในกล้องน่ะเห็นบ่ ยับเข้ามาอีก
ไปห้ามหัวออกมันสิแล่นบ่ทันแล้ว
อูดเอาเพิ่งทุกคน
อูดลุมคือไปอีก
บ่ได้เนี่ยมันตายมันก็ไปเองนี่ดิ
มันบ่ไป เออไปเลยเด้อ
นี่แหละมันไปแล้วยับเข้ามากล้องนะแก
มันสิตายคอยยับออกมาอีกเอออุ้มอยู่ลุ่มเออให้มันควันซื่อ
เห็นบ่ย เขามาถ่ายอยู่โคตรนะเห็นก็ได้ว่าถ่ายที่อันนะพู พูด
ๆมันจุดห้า
นี่นะห้างโตนะ
อุ้มอยู่ลุ่ม
จับเล่นแล้วนะบัดจับมาเด้อแปะ
เมื่อไหร่ที่เขาไปจับเอา
ให้แม่มัน
แม่มันบ่มีหัวบ่คงมึง
มันมีหดแม่
บ่มีหัวนะมันห่างเลย มันจูจูดไปนั่นมันใหม่แล้ว เออ
ปล่อยมันมัน
ลม ลมมันไปทางพุ่น
โอ้ยมันจนห้า
ห้างแล้วบ่
มันห้ากะโก้ได้เลย
จำนะฮะ
มันบ่เห็นไป
ทุกคน
ข้าวนั้นมันกินแล้ว
กล้องก็หลอกไปเลย
เออมันทันได้ใหญ่เลยยาย
ท่านได้ง่ายบ่
เอาวางไว้ก่อนเนาะ
เบื้องหน้ามันได้น้ำในทึงนะ
น้ำมันหากับมีมันหากะโก้ได้
คุณคุณเอาไปเขาก็มา
เอาเข้าหู้นั่น
บักเป้ง ไม่ก็บักเฟืองพี่แต้ว
อืมว่าชมบ่ได้ว่าสิพากันกินน้ำบ่ได้กิน
เอาไว้ซะก่อนเนาะหามันไปได้หมดแล้วเนาะ
เออมันไปแล้วไปซูนทางมันเถอะ
มันกับปบนะ
เออ
เคลียร์ออกไม่กวดออกแต้ว
ให้มันอยู่นี่
กวดออก
เอาเข้านี่เด้เข้าบ่อนเก่ามันมักบ่อนเก่า
เอาออกนะแม่อูดคนไฟอันอัน
กวดออกโค มันสิห้างมันแล้วก็ได้
กวดออกเลยบ่
เออ
เอาไม้กวดออกแต้ว
โอ้ยอันนี้ก็จุ่มน้ำซะก่อน
จุ่มว่า
จุ่มใหม่นะ
ยังพอบ่ปบ
มันก็บ่ปุก
มันคูนเด้อสิบอกให้นะ
เด็กก็มาขวดออกหันเด้บ่อนมันหังมันนั่น หังโตหังผึ่งทุกคน ผึ่งหำงู ผึ่งมิม
มันบ่ไปก็อย่ามันนะสิ
เบิ่งไม้ไอ้ที่ขูดออกมาด้วยนี่นะ
แต่ก็อันแม่อีนี่นะลูกออก
ขูดเบิ่ง
มันบ่เป็นหัวนะ แต่มันเป็นดอกด่างแล้วมันเป็นแม่
โอ้ยมันดูดกินเบิดพอแห้ง
เออออกมามันดูดกินเถอะเลย
มันคนโต
ขวดออกของขวดออก
เอาหัวไม่ใช่นะมันถือมาแล้วมัน
นางเก่งบ่ทุกคน นางเก่งบ่ รุ่นบ่ค่ะ
ไปปิดในร้านเดี๋ยวไป
นางเก่งบ่ทุกคน พอนางน่ะแช่มเก่านะคะ
ไปเพิ่งข้างหัวจะเป็นบิน
นางแช่มเก่าค่ะ
เอามาบัดนี้ เอาไปแป้งมึงบัดนี้
มาจับเอาไม่เป้งหางมันกูคากอง จับเล่นโลด จับไปย่างกูก็อยากไปคือกันไว้ไว้ โอ้ยจะปะเขียมเถอะเด้อ โอ้ยนางน่ะแช่มเก่า เมาหางโตอยู่หางอันเพื่อนยายเตียว
นางเก่งเนาะปวดเอา
นี่นะมากันดิ <coughs> เอ้า
ที่ผ่านไพ่เขียวไหม
เจ้ากระจับ
ยายเอามาให้ยายเดี๋ยวออก
ไปกูไม่เอาออกอืมมีเห็นได้
อืม มันทำพันมันเหตุด่าง
ฮักไม้ดูเอา เดี๋ยวเจ้ากระพาเนี่ย
ถ้าเห็ดเขายังมันตอดเขา โอ้ยก็เอาตัวอื่นมาขวดก็ว่าอันตอกบ่วงก็มีมีดก็มีปาดออก
อืม
มันเยอะ
มันก็น่ะเหี้ยแล้ววะ
เฮียก็กินโลดใครก็จะบาบิกินแต่ว่า
เฮียลุง นี่เด็ บ่จักมันได้เฮ็ดได้มาแล้วก็โอ้ย
จ้ะมันเคยกิน
ว่าแต่มันสิห้ามันห้าก็เกิด
แซ่บบ่
อืม
มันหาก็เกิดแล้วย่านมัน พอเจ้าว่ามันหาก็เป็นด่างเราอะ
ชิมกันเลยทุกคน
เอาลูกมันจ้ำ นี่
น้ำมัน อืม ถ่ายใกล้พูด อืม
เสะเสะ
อืมโอเคอยู่
หวานมันเพิ่งเดือนหา
มากิน
มากินไหมกินให้เบิ่งเลยอ่ะ บีดูตอนนั้นนะ
นี่
คุณแม่แล้วมันยังค่าจะไหม้เปียว
ยังวนอยู่กับอันยอดอันนี้นะ มันคิ้วยังอย่าเอาไปใส่
บีดูตัวนะ
มันจะกินแม่มันนี่นะ
บอกกูบอกเอานี่ออกแต่หึงนะมึงก็บอกออก
กินทางยัง
มันดำจนน่ะก็ไปถือมันก็บ่แซ่บ
เด้อจะกินลูกมันพี่น้อง อืม
ดีกินดู
แซ่บบ่ดี
อืม
กินอีนี่
เฮ็ดยังอ่ะ
เจ็บบ่
อืม
อ่ะมึงมา
มึงนะฮะ
หวานหวาน
มึงมา มึงมาจ้าไปกูบ่ได้แป้ง
ว่าจะมาสิห้าง
แม่มันยังกองอยู่หั่นบ่
อืมนั่งอันปวด
ลูกมัน
ว่าให้มันกองหั่นแล้วมันเกิดอีก
อืม
มันเห็ดกับกูหัวช้องแม่
แซ่บ
มันเห็ดช้องแม่มันเห็ดตัวเองเฮ้ยเอ้ย หัวน้ำยังโบราณฮะก็เกิด
อืมวัดมันใหญ่คล้ายๆ
ดอกไม้ฮะกำลังเป็น
มันแท้เอาโย่ไปไว้หมองใหม่เนาะ มันนั่งคงเห็นบ่ได้ตี
ดอก กินนี่ก่อนทุกคน อืมหัวหน้ามันทุกคนนี่เด้อ
ลูกมันก็ยังน้อย คงเป็นห่วงอยู่แต่ละมื้อ กายเขาก็บ่ได้
นะคงไปเอาออกบ่ได้ตีนเลย
อืม อืม
มันเห็ดกูบ่แห้งแม่ใหญ่มันกูจนเห็ด
เป็นก้อนเป็นก้อน
ว่าแม่ใหญ่มันจนเห็ด
กิน
คันแช่นแหละคุณเจ้าอันนี้นี่สิโย่ไปไว้หมองใหม่เนาะคง
หุดโยไปก็ได้
โย่ไปก็ได้คงโย่ไปปวดลงไป
อย่ามันมันไปเกิดเลย มันก็บ่ได้ตาย
อืม
บ่ได้ตายได้
อืมมันอูดอยู่สิเนาะ
เฮาเฮาขวดมันออกซื่อๆมีแฮงนี่ได้กินน้ำผึ้งทุกคน
อืม
บีอีกก่อนนะ
ไปใส่นอกนะ
อืมนี่นะลูกมันนี่เด้อ
มากินนิ่มเด้อ
อืมตอดเด้อ
ลูกมัน
หมูกินจนเบิด
อืม
หากระตื่นเหรอจ้ะ
จ้ำน้ำมัน
มากินมิม
หากระตื่น
จ้ำน้ำมัน
เสือมึง ไม่น้องมึงซะ
แม่ไม่ใช่เจ้ากิน
เออให้เปิ้ลฉันดิ
ถ้าดูดเอางัวใหญ่
ไอ้มีกินบ่อ่ะ
บ่
มันบ่เคยกิน
อ่ะจับอ่ะ
มันสิอันนั้น
คันคอ
อืม คันคอละอายเลย
โอ้ยจะกินอีกขี้เดียดนี่นะบ่จะกินขี้ไก่ขี้หมู
ผึ่งน้อยพุ่นน่ะผึ่งน้อยนอน
มันอยากห้างเลยได้แม่
บินไปพุ
มันมีอันจนแก่มันจนอยากห้าง
ตัวเห็ดกับมันโนะดุอะไรมันคนเขาคนออก
อือน่ะมันเป็นแม่แล้ว
ลูกมันแก่แล้ว
มันอยากห้างเนาะ
อืม
มันดูดกินหอดน้ำมันมัน
ห้างถึงมันน่ะเบิดแล้วมันดูดกินแล้ว
อืม
มันอยากไปแล้ว
มามัดผมใหม่ก่อนก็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 
อืม
ได้บ่พระคุณเกียรติได้มิ
ที่ไหนไป
โอ้บ่มีบ่หรือมันบ่ได้ขวัญ
นี่น้ำเปิ้ล
เอาลองวะ
มึงสิกินให้กูกินหรือมึงสิกินเดี๋ยวนี้
อ่ะกิน
อืมกิน กิน
เอาจุด
เอาใส่เบิดหันแล้ว
เอากิน
แซ่บเนาะกินแท้กินว่าเนาะ
โอ้ย
อืม
อุ้ย
น่ะ
ฮะ
ผึ่งน้อย จะได้ขอขอบคุณคุณหลายๆสุขุทุกคน <coughs> วันนี้พากันมากินห้างผึ่งห้างมิ่มอยู่วันสวนผักยายเตียวสุขุทุกคน อันนี้ทางขึ้นทางเหนือไปเมืองสวรรค์ เมืองสวรรค์นเขตเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า <laughs> อันนี้นะ ไปในเมืองสันซาว่าว่าง่ายๆสิ อืมอดีต หาได้อดีตนางนาตาลีที่สอนให้ฟังว่า <coughs> อันเคยเว่าเรื่องความหักว่าอันมาที่ตลาดอำเภอเท่านามาละกัน มาโยนคลองลงในโยนอันเข่าคลองลงในคลองนะโยนลงนี่เนี่ยแต่คุณ โยนลงนั่นนั่นแหละหันได้ <coughs> ในบอลอันเลยบักอันเลยลักอันนั้น มาลายโยนลงนั่นแหละ แล้วก็เมื่อเฮือลังนั้นที่เขานอนอยู่พุ่นเด้ นม ก็พี่เมดนมผงนมขุนหันเฮ้ยจอกเป็นจอกเป็นอะไรโยนลงโยนลงแล้วเมื่อ <coughs> เมื่อผู้ เมื่อกินข้าวกินน้ำได้แล้วบัดเมื่อเมื่อเอาแต่ปิ้งไข่เด้อเมื่อ อันแนวนี้อันแนวอันแนวโคงคายนะโยนลงโคงจนเบิดตะกี้โคงมันเลิกได้ โยนลงโยนลงอันผู้บ่าวนะก็ยากมาแต่ทางใดมาพอมาเก็บเงินเฮาเขาก็ขี่รถใหญ่ได้เขาก็เอาไปเวจอดเฮาอยู่หั่นแหละโอ้ยนางจะมาดีอกดีใจ เก็บให้เฮานะ ตะกี้เฮาบ่ได้อยู่เฮือนหลังนี้เด้ ว่าให้พังทุกทุกคนก็ขอบคุญคุณหลายๆที่เบิ่งที่ส้มนาตาลีไปจูดมิ่มจูดผึ่งกับแม่กับ ไผ กับแม่กับหลาน <coughs> หลานสาวกระเซบแล้วเคยได้กินหน้ามันคนละคำสองคำไปแล้วขอบคุญคุณหลายๆสบายดีสวัสดีจ้า <coughs> คอน่ะคือเหบใช่ปะ กินเหล้าขาวคือสวงวะอันนี้ทางลงใต้ทุกผู้ทุกคน ไปปากเซ่